ร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วและของเราเนี่ยแม่ค้าจะมาลงของไม่อำนวยความสะดวกให้บอกให้กั้นรถให้เราลงของแผงเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่กั้นให้บอกลูกน้องว่าไม่ต้องกั้นแล้วไม่เสียรายเดือนแกล้งเราไม่ให้เราจ่ายรายเดือน
อัปเดตนะครับข้อมูลจากแฟนเพจคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าววันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลาตีห้าข้อมูลมีดังนี้ครับคุณสรยุทธ์ได้โพสต์ไว้ว่าแม่ค้าตลาดบางกะปิปรี่เข้าหาว่าที่ผู้ว่าชัชชาติขณะลงพื้นที่ตลาดบางกะปิช่วงเย็นที่ผ่านมาร้องเรียนเรื่องมีมาเฟียเก็บค่าที่จอดรถแพงต่อมาในช่วงเย็นมีตำรวจลงพื้นที่เข้าไปคุยกับแม่ค้าในตลาดที่เป็นคนร้องเรียนบอกมาเก็บข้อมูลแล้วก็มีคลิปที่ทางแม่ค้านะครับเขาร้องเรียนกับตำรวจนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันครับ
ท่านผู้ว่าคะหนูแม่ค้าตลาดบางกะปิมีเรื่องร้องเรียนนะคะ เรื่องมีพวกมาเฟียมาเก็บสัมปทานตลาดกทม แล้วส่งให้ผู้ว่าคนที่คนก่อนก็เงียบส่งไปทางสสก็ยังเงียบ เป็นตลาดของกทมค่ารถแพงไปเอกชนส่งไปที่ไหนก็เงียบขอ
ผมอยากรู้ข้อมูลผมผมอยู่สอนอลาดพร้าวเนี่ย
อ้าว อ้าวก็ข้อมูลคือตรงเนี้ย ตลาดตรงเนี้ยพอรถเข้ามาก็เก็บสามสิบเลย
ครับ
แต่เป็นของรัฐบาล
ครับ
ร้องเรียนแล้วเก็บรายเดือนจากพันหกก็ขึ้นเป็นพันแปดจริงๆแล้วจะขึ้นมากกว่านั้นแต่เราร้องเรียนไปก็เฉย ก็เฉยสำนักงานก็เฉยเขตก็เฉยผู้ว่าก็เฉย ผู้ว่าเก่าก็เฉยร้องไปหลายที่แล้ว ก็ สามสิบบาทจอดปุ๊บแม่ค้าที่ไหนจะเข้ามา จอดปุ๊บเนี่ยคุณจะห้านาทีสิบนาทีลองมาจอดดูเขาฉีกบัตรเขาไม่สน แล้วก็ตลาดเอกชนเขาจอดยี่สิบบาทของหลวงเนี่ยสมควรไหมที่จะเก็บสามสิบบาท มันไม่สมควรใช่ไหม เออ ก็ ผู้ว่าวันนี้มาก็ไปบอกแล้วพอเพิ่งรับผู้ว่าใหม่ๆพอหนังสือไปมันก็ไปแป๊กอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ เออ ร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วและของเราเนี่ยแม่ค้าจะมาลงของไม่อำนวยความสะดวกให้บอกให้กั้นรถให้เราลงของแผงเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่กั้นให้บอกลูกน้องว่าไม่ต้องกั้นแล้วไม่เสียรายเดือนแกล้งเราไม่ให้เราจ่ายรายเดือน เราจ่ายรายเดือนไปแล้วโอนเงินคืนเหมือนว่า เราเราเราเหมือนว่าเราว่าของเขาแพง แกล้งเราแกล้งเราแกล้งเราคืนคืนรายเดือนเราหาว่าเจ๊จอยบอกแพงก็ยกเลิกแต่พอเรามาจอดมอเตอร์ไซค์ก็จะมาเก็บเราทีละสิบเข้าออกทีละสิบ ก็ฉันจ่ายคุณฉันว่าแพงฉันก็ต้องยอมจ่ายคุณเพราะฉันทำอะไรไม่ได้คืนเรางั้นเจ๊จอยก็ต้องจ่ายเข้าออกสิบแต่บอกตรงๆว่าฉันก็ไม่ได้จ่ายมาหรอกฉันจ่ายทีเดียว เออแค่นั้นแหละก็พรุ่งนี้คุณก็เข้ามาสำนักงานคุณเข้าไปเขตแล้วกันแล้วคุณก็มาที่ร้านฉันเนี่ย ฉันก็ขายของทุกวัน
แล้วร้านอยู่ตรงไหนนะ
มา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 นี่
ไม่ไม่สมได้จบ
คือดูแล้วรู้สึกเห็นเห็นใจครับเพราะว่าคนทำมาหากินนะครับหาเช้ากินค่ำครับแล้วก็ต้องมาเจอแบบอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขาเขาก็ร้องเรียนก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับยังไงก็คิดเห็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับผม ขอบคุณข้อมูลนะครับจากแฟนเพจคุณสรยุทธ์สุทธนจินดากรรมกรข่าวนะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรมาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ลูกเพจได้ฟังนะครับ